Tuesday?
How about Tuesday? อ่ะก็เออเมื่อกี้ก็ไม่อัดเฮ้ยช่างมัน How about going shopping on Tuesday? So sorry, Tuesday I have to teach. ครูต้องสอน
อืม
เมื่อกี้ยังได้อยู่เลยเนาะ <laughs> I have to teach.
How about Monday?
How about Monday? Monday after class I will be free. หลังจากเรียนแล้วอ่ะฉันจะว่างนะ โอเค So
อืม
on Monday ใช่ไหมคือหลังจากเรียนอ่ะ ได้เนาะไปช้อปปิ้งหลังจากเรียนประมาณนั้น โอเค นะ อ่ะ ทีนี้ อันนี้ที่เขาพูดมันจะเป็นยังไง เขาก็จะคุยหาเวลาแล้วก็บอกเงื่อนไขไปเนาะอือฮึนี้ครูอยากให้ลองทำเป็นการบ้านวันเนี้ย เพราะปิดเทอมไม่มีการบ้านอยู่แล้วใช่ไหมใช่ไหม
ได้ได้
โอเคครูอยากได้การบ้านเขียน diary จริงๆเขาอยากให้เขียนเป็น work in pairs แต่เขียน diary ของตัวเองเลยนะเวลาเขียน diary
Diary วัน
วันไหน วัน
หนึ่งวันเหรอคะหรือว่า
ภายในสัปดาห์เลยก็ได้ วันนี้ฉันทำอะไรประมาณเนี้ย โอเคไหมหรือ plan
โอ้วันวันหนึ่งหนูไม่ได้ทำแทบไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
เออ นั่นแหละ ถึงบอกว่าเป็นสัปดาห์
ตื่น
day plan
ตื่นเก้า
day plan หรือว่าเป็นอะไรอ่ะ คือเป็นแผนที่เราจะทำอ่ะ อาจจะไม่ต้องทำก็ได้ รู้สึกว่า เออ ฉันอยากทำสิ่งนี้ เมื่อตื่นฉันจะช่วยแม่ทำกับข้าวนะ ฉันจะอะไรอย่างเงี้ย โอเคปะไม่ช่วยเหรอ เห็นช่วยอยู่แม่โพสต์ แม่โพสต์ช่วยทำกับข้าว
เอ่มบางครั้งค่ะแต่เดี๋ยวนี้ตื่นมาก็9 โมงไม่ทันช่วยนะคะ
<laughs> เออ อ่ะ ก็สมมุตินะ ก็แบบนี้ แล้วลองเขียนดู จะเขียนเป็นทีละ bullet ก็ได้ หรือจะเขียนเล่าเป็นทั้งหมดเลยก็ได้ว่า เนี่ยนะ ฉันจะทำอันนี้ หลังจากนั้นฉันจะทำอันนี้ แบบนี้ก็ได้ โอเคไหมเวลาเขียนทำยังไง เช่น สมมุติถ้าเขียนเป็น paragraph นะ This is my diary. My diary diary เขียนยังไงครูเริ่มเขียนไม่เป็น มันจะมี diary Dairy
ไดอารี่
คือบางอันมันจะแปลว่า มันจะมีเขียนคล้ายเนี้ยว่ามันคือนมอ่ะ <laughs> dairy dairy
นม
เออนม my diary ถูกไหมเนี่ย diary ไหนอะ diary โอเค ถูก โอเค โอเค This is my diary ถ้าเป็นปกติเราชอบทำอะไร เช่น อะไร I
อุ้ย
usually get up at 9 o'clock <laughs> สมมติสมมติ at 8 o'clock. When I get up when I get up I ทำอะไร
ไม่สมมติค่ะ
When I get up, I
ไป
normally
ล้างหน้าแปรงฟัน
brush my teeth and have a shower.
เออ
Oh, sorry, teeth. Sorry, not this one. Sorry. Teeth อันนี้เป็นพหูพจน์ของคำว่า tooth นะ And have a shower. Have a shower นะพอหลังจากนั้น after that I have
กินข้าว
breakfast อันนี้ประมาณนี้ แต่ทีนี้อันนี้มันเป็นของวันโดยปกติของเราถูกไหมก็เล่าต่อไปเรื่อยๆนะ ทีนี้หลังจากนั้นให้เป็น my day plan. I
ไปเลย
plan to คือครูอย่าง to do อันนี้ sorry หมดเวลา my day plan เช่น อาจจะ week plan ก็ได้ my week plan นะ my week plan สิ่งที่ฉันจะทำอ่ะคืออะไร I'm going to watch cartoon all day <laughs> สมมตินะ I'm going to watch cartoon all day หรือ I'm going to read books
แต่ไม่ทำก็ได้
ก็คือไม่ทำก็ได้แต่เป็น plan โอเคไหมใช้ I'm going to แล้วก็ตามด้วยอันนี้ โอเคไหม
โอ้ก็อีก
แล้วก็อยากระบุว่าวันไหนเวลาที่เท่าไหร่ก็ได้ โอเคไหม On Monday ระบุวันด้วยแล้วก็เวลา at x สมมุติ I'm going to get up สมมุตินะ ฉันจะตื่น8โมงให้ได้ I'm going to get up at 8 o'clock
6 o'clock
At 6 o'clock แบบเนี้ย Every day <laughs> ประมาณเนี้ยโอเคไหม คือไม่ทำก็ได้แต่เพียงแค่บอกไม่อยากจะทำโอเคนะ ให้มัน
ค่ะ
เป็นสิ่งที่มีประโยชน์หน่อยสักอย่างน้อย5อย่างโอเคไหมอย่างน้อย5กิจกรรม
อืม
โอเค ได้เนาะ โอเควันนี้พอแค่นี้นะ ชั่วโมงครึ่ง เรียนแบบชิลๆเนาะวันนี้ ชิลไหม <laughs> เมื่อกี้ก็ลืมอัดไว้ช่างมันเถอะไม่เป็นไรโอเค so we have to say goodbye บ๊ายบายเดี๋ยวครูจะต้องรีบไปสอนต่อ
สวัสดีค่ะ
นะ